สวัสดีสวัสด like <Pause. S 1> ีพ่อแม่พี่น้องทุกสูงสุกคนเนาะวันนี้พ่อก็สร้างนุ่มแม่น้องนี่เลยพี่น้องวันนี้เอามาดำหน้าพี่น้องเอ้ยแดดแดดแท้แดดมาฝนมาตกพี่น้องฝนอ้ยเป็นลบเนาะออกมาดำหน้าซอยเขาพี่น้องวันนี้เอวมาดำหน้าซอยน้องซอยอายเนาะเขาจะสีดำเห็นมันเบิดก่าอ่นะพี่น้องเบิดก่าเบิดหนาอานี่ก็สิพาะเพราะว่าฝนโบ่ตกเนาะ โอ้ยเดี๋ยวเหบาพห้นนาจอพี่น้องเอ้แดี๋ยดายเดี๋ยดายขวัญเอาไปพูดแล้วสอบแล้วสอมพี่น้องเอ้ยบังแน้รามก็บอกมีหุดจูบรามได้สาสิเบิร์เลยพี่น้องจูบน้มได้ซาสิเบิร์แหละล่ะกะนี่กะกันเดียดยิ่งซ้นี่ล่ะกะว่าสีดำเห็นเบอร์ไก่นตามันสันพี่น้องเอ้ไใส่มันกลได้ลามมาแล้วนะพี่น้องเดี๋ยามมาจะโดนแล้วเนาะลายมื่นเลย แมี่ยมันก็ได้อยากทำแห้งเบิดกะอะไรกับถูกหนามในสาดำถาว่าน้นาเบิดในสาแล้วกักะเบิดองอะไรกัอาชีพยุทธดำน้องพีๆพ้นประตูโต๊เลยส่วนนี้พี่น้องไอ้แดงบานสะดุ้งแดงแห้งแดงมากพ้นประตูไม่เป็นเดือนเล็กพี่น้องเดือนปลายแหละหลังแจเริ่มตกกะแล้วกะบพ้นประตูโ้๊ยแหลงเลยไม่แห้งพี่น้องไปมาไปเข้าแบกแบกกระสอบกะไปคนลากระสอบฮะเอาซอมอยู่บ่ อย่องเดียวสนุกอากาศไปก่อนสอบหนึง่งอาจจะดีกว่ามาสอนในเดิมไงยังจะกอเหรีดญหอนจักแดวนี่อีพี่ไงเนาะยืนนานลังอยู่นี่มาหอยเลยพี่น้องมาหอยบาง้ำหน้าพากินกระโโป้แล้วนีนซ้ซาวเนาะซาวพากินมึงก็สอบกาแต่เราสอบพี่น้องเอใส่หมอใส่กระซาม,มากะอันสันเนาะปวดเขาขาดไปหายเอเอเตยอยู่หุ่นเตรียมเตรียม นี่พี่น้องหนามซาเนาะจูบหนามซาใจสีเบิร์ดหนามเลยพี่น้องเอ้ยนี่แหละพี่น้องยง่งเพี่อนนี่ไปหัวถั่วพุณน้องพี่น้องเนาะให้มาไล่เราถามว่ามีกามีหนามเพอาะจะน่าสีเดียวมาไล่นาสีเบิร์ดหล่บ้านนะแต่วันนี้กะกับบุ๊มมีหนามกับตรงจูบตรงท้าพี่น้องเอ้ยฝุ่นอ้น้องฝุ่นไทยฝุ่นขาดไปหายเนาะอะไรฮีซางเหรอวะ ต้นซาวต้ดซวกูหไก็พี่เจอเลยพี่น้องหน้าสอยเว้นสิบีมาลำสอยระวังการไมารับหน้าพี่น้ะอางเอาไว้โอ้เปะอ้เห็นพี่เวแพี่น้องน่งเนี่ย่เห็นหน้าจอเลย เดินเพลงฟังมีความสูงแห่งนางยุ่งงงใหม่คนดำหน้าตาแดดก็ดำไปคนมานอนฟังเพลงยุ่งงงใหม่ก็นอนไปเลยไปก็รัพี่น้องไปดำหน้าตอไปผ่านมาบางทีดำจบหนาหลยเขาใส่มากกะพอดีมางอนผมเจ็บยุเลย มื้อแรงไฟครไปละโอ้ชักตัวคิดตุ๊กขานหน้าพี่น้องขาดหน้าอา<น>ายนคนคนกูเจ้โอ้วิขนาาขันยังอยกปานขนาขนาขันยังอีก

เห็นโลกเปลี่ยนนะสาเป็นเมญามาหนึ่งเมญาหอยผีเด้า่องใครอยากม่วนก็มาหนุกนยังม้เยดําหน้านอเดววิธีารดหน้าทีน่ออจราราน้าออจงสาหนาตาดาอ้มาเดนาเนทีนอเลยอซอยสนุดํหน้า มืดมัวนใครจีบ้ายังไม่เคยทำหน้าเนาะก็มาลองเนาะพี่ ain, น้องเนาะ พี่น้องนี่เนาะหลังจากที่ว่าเซตพระฤกิจไปหลายอย่างหนึ่งพี่น้องคือการรำไพ่รำหน้าเนาะตอนนี้ก็ะเซินมาถึงขั <notable noise> ้นตอนนะโรคกาพี่น้องเอ้ยเหมือนนี <Kas per now> <cat> ้เนาะนี่นี่เห็นบ่เมื่อยก็ต้องสูนี่แหละไพ่บาซ่าน่าบ่เมื่อยเบิ่งเอาเด้อพี่น้องกูเลยกินข้าวกินเขาถูกไหมกินข้าวละวคิดเพื่ออะไคิดเบิ่งแน่เพื่อสิได้เขามา้านาแดนนาดำนาดิซสันนี่จนบ่มีบอลเอา น่าเจมกพอคนนั้นน้องสาวหลาคนนี้น้องสาวตีสนุกเนาะว่ตงเบิ่งหนองนาเพราะว่าันานาเพราะสำคัญหรยกพี่นาะเินาบวกกะเขินาบกาหนาโชก่องนหาเสํคัญควะเวียกงานนีคุณนาหนาเวียกนางานนี่สํคัญกว่าหนาตาพนาตอนนีคุณนาเพราะว่าอยู่ในสวงเวียะสวงงานเพะ่นาเวียกนางานเนาะแต่ว่าสนุกนีอ้ พร้อมกันเด้อพ no. ี่น้องสนุกนี่สําคัญทุกอย่างเนาะตอนนี้เนาะคือหน้าตาก็สําคัญเรียกงานก็สําคัญทุกอย่างสําคัญสําหรับสนุกแต่ว่าพวกนี้เข้าใจว่าเออหน้าตาบ่สําคัญเป็นไรเขาว่าอืมก็บ่เป็นหยานยานซึ่งเจ้าบ่มีข้าวจีนได้ไงสิบ่มีเ้าหน้าคล้ายเขาให้เขาเรรนยานชาธิเรื่องเขาเนาะพี่น้องเนาะนี่เนาะคือการลูกการด้วยพี่น้องเนาะบรรยากาศในการลูกการพี่น้องเอ้ยแม่งแกเป็นสีแดงที่มีสร้าหายเศร้างหน้าตาลำๆเนาะใครอยากดูตัวสงสารเห็นคลิปนี้ก็อย่าลืมด้วยพี่น้อง ก้นไหลกดนแส้หให้เน่กดกระดิงและะ้วก็เข้ามาค,คอมเมนต์นู่นนีนน่นั่นเพื่อให้สน,น,นุกในอ่านเนาะที่จริงได้ที่ททว่าผิดพลาดรายการไรกะเขอถอดข้อพิมพ์ี่น้องรอดเลยกะอยากให้สนุกท้ายคลิปยังให้เบอร์ยังกะคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้เด้อพี่น้องเด้อสำหรับมือน,นี้เนาะสนุกกะชีขอลาไปก่อนเนาะเพราะว่ามันกะเวลามันจวนเจาะหมอเข้ามานะพี่น้องมันคำหมื่นนะสนุกต้องเมื่อบมานาะเมื่อหานสนุกเนาะสนุกกะสิได้กราฟก่อนเนาะพี่น้องเนาะ Mình này cả gì khó, chỗ khí phiên thần nó chỉ đọc không? Bye bye